สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่วันสิพามาชม งัวคอกแม่วันกันเนาะจ้ะตอนนี้ก็ เบิ่งค่ะ ตอนนี้เราก็มีงัวท้องอยู่สองตัวกันเนาะจ้ะตัวนี้ก็ ปานเดี๋ยวลูกเดี๋ยว ตัวนี้ก็คลอดแล้วลูกเพิ่นก็ ก็ได้ห้าเดือนแล้วเนาะค่ะ ลูกของซีวายปาน อันนี้ แม่สอยนะจ๊ะเขาชื่อว่าแม่สอยท้อง ตอนนี้ก็คาดว่าสิคลอดประมาณเดือน เดือนธันวาเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอืมท้องก็ใหญ่แล้วเนาะค่ะ หมดแล้วลูกหมดแล้วซอย เอากล้วยให้เขากินเนาะค่ะ เขาอยากกินกล้วย นี่ลูกของซีวายนะจ๊ะ หมดจะได้ห้าเดือน หกเดือนห้าเดือนจ้ะ นี่ของซีวายปานเลยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวหมดแล้วลูกหมดแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ก็มีงัวกันอยู่เจ็ดตัวนะจ๊ะกะสิคลอดอีกสองตัว นี่ก็ เป็นลูกของซีวายเนาะค่ะ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นี่ค่ะพี่น้อง งัวตัวผู้เนาะค่ะเพิ่นก็มาให้ นายฮ้อยเพิ่นก็มาเบิ่งแล้วเพิ่นก็ ค่ะ นายฮ้อยเพิ่นให้บ่บ่ถึงบ่ถึงที่ ที่ ที่เฮามักเนาะค่ะเฮาอยากได้สามสิบห้า เกี่ยวข้าวแล้วจั่งสิปล่อย อันนี้บี้บี้ลูกบี้บี้กระท้องได้หกเดือนอันนี้ลูกชายเพิ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง เอากล้วยมาให้เขาก็เลยออกมาล่อล่อกินกล้วย พี่น้อง อันนี้คืออยู่หน้าเนาะค่ะ บรรยากาศ ดีค่ะ ร่มเย็นสบาย นะคะพี่น้องเขามาถ่ายกินกล้วยกัน อืมหมดแล้วลูกหมดแล้ว เดี๋ยวกินไหม นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศรอบไฮ่รอบนาเฮาเนาะ นี่ค่ะ สิเข้าหน้าหนาวแล้วก็เริ่มร่ม นี่ค่ะเศรษฐกิจพอเพียง นี่ค่ะพี่น้องมันก็ บางเทีจุดจุดนี้ก็อาจจะคือความสุขที่แท้จริงเนาะค่ะ แต่ว่าผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็อาจสิบ่คิดแบบเราก็ได้ แต่ว่าแม่วันเองนี่เกิดอยู่กับไร่กับนาเป็นลูกชาวไร่ชาวนา ก็มักค่ะ บอกเลยว่าชีวิตนี้ก็มักมักแบบนี้ล่ะค่ะ ที่พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมา สำหรับคลิปนี้แม่วันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะ หวัดดีค่ะ